คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการคุยเรื่องผี แล้วก็เป็นการหยิบยกเรื่องราวเรื่องเล่าจากในทางเอ่อ The Ghost Radio นะครับ มาวิเคราะห์ในมุมมองของพวกเรานะครับ อ่าหลายเรื่องที่ไปฟังมา ผมก็มีโอกาสไปตามฟังมาเอ่อโดยเฉพาะเรื่องไหนที่ยอดวิวเยอะๆเนี่ยผมจะก็จะเข้าไปฟัง เพราะว่าทำไมมันคนดูเยอะขนาดนั้น มันต้องมีเหตุผลมันต้องมีอะไรที่แบบบางเรื่องนี่เราฟังแล้วแบบโอ้เราอินตาม หรือบางเรื่องแล้วแบบฟังแล้วสนุก หรือว่าบางเรื่องฟังแล้วให้ให้อุทาหรณ์เช่นเดียวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อ่าเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์อาจจะหดหู่นิดนึง แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่คุณนิกมาเล่าให้ฟังไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องความลับ สิบห้า ปี ซึ่งตอนนี้เพิ่งลงไปได้แค่ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ยอดวิว สาม ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ หลายคอมเมนต์ หลายพันคอมเมนต์แบบโอ้เข้าไปอ่านแล้วก็ทุกคนชื่นชอบเรื่องนี้กันนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเป็นมายังไงบ้างนะครับขอเชิญครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเล่าสรุปแล้วกันเพราะว่าเรื่องค่อนข้างยาวแต่เป็นเรื่องที่ที่สนุกมากเป็นเรื่องที่สนุกมากแล้วก็มันดูค่อนข้างเรียวมากนะครับค่อนข้างเรียวมากซึ่งฟังดูแบบมันมันสมจริงมากๆการเล่าอาจจะแบบมีตะกุกตะกักเหมือนเป็นการเล่าตามธรรมชาติที่เขามีอารมณ์ร่วมไปด้วยนะครับคือเรื่องของคุณนิกเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแฟนของเขาชื่อนุ่นนะครับที่เป็นแฟนกันตั้งแต่สมัยแบบวัยรุ่นเด็กๆซึ่งตอนนั้นที่คบหากันเนี่ย ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่ดีๆนุ่นก็มีอาการแปลกๆไปแบบเงียบไม่คุยอะไรเงี้ยเขาก็เรียกนิกมาเจอที่เถียงนาแห่งหนึ่งแล้วก็ร้องไห้อะไรประมาณเนี้ยแล้วพอหลังจากนั้นนุ่นก็หายตัวไปหลังจากนั้นไม่นานพบว่านุ่นไปผูกคอตายที่เถียงนาที่เขาพบกันวันนั้นแหละ
ครับ
แล้วก็คนที่ไปพบเนี่ยเป็นเจ้าของเถียงนาเขาบอกว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยได้ยินเสียงกึกกักอยู่ข้างบนเขาก็นึกว่าแบบวัยรุ่นมาทำอะไรกันก็เลยขึ้นไปดูก็เห็นว่าเป็นคนกำลังผูกคอตายแล้วบอกช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยพอเขาไปจับปุ๊บปรากฏว่าเลือดเต็มตัวเขาเลยคือจริงๆอ่ะศพมันอืดแล้วเน่าแล้วแต่ว่าเหมือนกับเขาโดนผีหลอกอ่ะว่าร้องให้ช่วยด้วยอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยตกใจจนสลบไปแล้วพอฟื้นมาตอนแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะรื้อไอ้เถียงนาเนี้ยทิ้งแต่ก็มานั่งนึกได้ว่าเอ้ยถ้ามันให้โชคก็ไม่ไม่ทิ้งดีกว่าก็ปรากฏว่านุ่นก็ไปเข้าฝันเขาจนเขาถูกหวยอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยเก็บเถียงนาอันนี้เอาไว้เหมือนเดิม
อืม ครับ อืม
ส่วนตัวคุณนิกเนี่ยเมื่อรู้ข่าวก็รีบตามไปที่เถียงนานั้นก็ปรากฏว่าไปเจออ่าไปเจอแต่น้ำเหลืองแล้วเขาคือเขาเก็บศพไปแล้วก็เอาน้ำเหลืองมาทาตาตัวเองเพื่อแบบอยากจะเห็นหน้านุ่นก็ไม่เห็นแต่ปรากฏว่าตำรวจที่ตามขึ้นมาน่ะพอมาเห็นคุณนิกก็ช็อกไปชั่วขณะแล้วก็มารู้ภายหลังว่าตำรวจอ่ะเขาเห็นนุ่นอ่ะขี่คอไอ้คุณนิกเนี่ยอยู่แต่นิกเขาไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ น้องสาวของนิกเนี่ย มีอยู่ช่วงหลังจากนั้นมานานแล้วนะครับน้องสาวของนิกเนี่ยหายไปจากโรงเรียนพอถามเพื่อนว่าเห็นน้องไหมเพื่อนก็บอกว่าอ่ะบอกว่าพี่มารับเขาก็งงว่าเอาเขานี่แหละพี่ยังไม่ได้มารับเลยก็เลยไปตามหากันตามหายังไงก็ไม่เจอเขาก็เลยไม่รู้จะทำไงละก็เลยขับรถไปที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่เถียงนาที่นุ่นผูกคอตาย
ครับ
เพื่อที่จะแบบนุ่นนุ่นช่วยหน่อยเพราะนุ่นสมัยยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นเพื่อนกับน้องเขา แล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หาไปเรื่อยจนไปข้ามตรงสะพานแถวคลองระบายน้ำที่หนึ่งอยู่ดีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาปกติก็ดับตรงนั้นเฉยๆเขาก็เลยเอ๊ะอะไรยังไงเขาก็เลยแบบว่าจอดไว้แล้วก็ลองมองตามสะพานก็ปรากฏว่าเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ของรุ่นพี่ที่แบบพอเขาเห็นปุ๊บเขาลำดับเรื่องราวได้เลยเพราะไอ้รุ่นพี่คนเนี้ยไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องมา
อืม อืม
ตรงเนี้ย
อืม
เขาก็เลยเขาคาดได้เลยว่าไอ้รุ่นพี่นี่จะต้องแอบหลอกน้องเข้ามามีอะไรแน่ๆเลย
ครับ
เขาก็เลยรีบวิ่งไปดูปรากฏว่าก็ไม่เจอไอ้รุ่นพี่คนนั้นนะแต่พอห่างจากตรงมอเตอร์ไซค์ไปนิดนึงเจอน้องเขาเนี่ยนอนเปลือยกายแล้วก็ร้องไห้อยู่ เขาก็เลยสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยบอกว่าแบบ
อืม
น้องแบบว่าแอบชอบรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่ก็หลอกมาพอหลอกมาตรงนี้เสร็จรุ่นพี่ก็ข่มขืน พอข่มขืนเสร็จแล้วก็อ่า พยายามฆ่าคือจะบีบคอให้ตายเพราะว่ากลัวแบบไปบอกคนอื่นน้องก็เลยบอกว่าตอนที่แบบกำลังจะไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงสู้แล้วอะเขามองไปตรงต้นไม้แล้วเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เขาก็เลยพยายามมองก็เห็นเป็นนุ่น
อืม
เขาก็เลยแบบมันมันไม่มีอะไรจะช่วยเขาแล้วอะเขาก็บอกนุ่นช่วยด้วยนุ่นช่วยด้วยปรากฏว่าอยู่ดีๆ
ครับ
เขาก็เหมือนกับ เหมือนผีสิงอ่ะอยู่ดีเขาก็มีแรงขึ้นมาแล้วก็จับไอ้ผู้ชายคนนั้นนะคว่ำลงแล้วก็ตบซ้ายตบขวาจนแบบไอ้ผู้ชายคนนั้นตกใจหนีไปเลยอะไรประมาณเนี้ย ไอ้พี่นิกคนนี้ก็เลยพอเอาเสื้อผ้าให้ให้ให้น้องใส่เสร็จแล้วก็ไปเดินตามหาว่าไอ้ไอ้รุ่นพี่คนนั้นอยู่ไหนปรากฏว่าไปเจออยู่ในพงหญ้าแล้วก็นอนแบบ ลิ้นขาด
ครับอืม
แล้วก็กลายเป็นคนเสียสติพูดไม่รู้เรื่องไปเลยตั้งแต่บัดนั้นคือก็เลยสืบหาเราเรื่องไม่ได้แต่ก็เห็นว่าเออก็ช่างมันเถอะเพราะมันได้รับกรรมแล้วทั้งลิ้นขาดทั้งแบบเสียสติอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็
อืม
พอตอนที่นุ่นนั่งเอ้ยไม่ใช่นุ่นตอนที่น้องนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับมา ก็อยู่ดีน้องก็พูดว่า อะไรนะอ่า ไปส่งหน่อยนะพระรามอะไรประมาณเนี้ยซึ่งคำเรียกว่าพระรามอะไรเนี่ยเป็นคำที่เขากับนุ่นเท่านั้นที่คุยกันเพราะสมัยตอนเด็กๆเนี่ยตัวนิกเนี่ยเขาเคยเขียนรูปพระรามพระลักษณ์ให้กับนุ่นเพื่อไปส่งอาจารย์สองคนนี้ก็ก็จะรู้เป็นแบบโค้ดเฉพาะแต่อยู่ดีๆน้องเขาพูดขึ้นมาเขาก็เลยแบบเฮ้ย
อา อืม
นี่ต้องเป็นนุ่นมาเข้าสิงน้องแน่ๆเขาก็เลยว่า งั้นเขาก็เลยไม่ไปส่งที่เถียงนา ที่เดิมที่นุ่นเคยผูกคอตายแต่เขาพานุ่นกลับไปที่บ้านยาย
อืม
แล้วก็พานุ่นไปที่บ้านยายแล้วก็บอกว่านุ่นอยู่ที่นี่นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นวิญญาณผีของนุ่นเนี่ยมาปรากฏเฮี้ยนอะไรอีกเลย แล้วหลังจากนั้นพอหลังจากนั้นไม่อีกนานเลยจนเขาทำงานจนอะไรแล้วเนี่ยเขามีโอกาสกลับไปที่บ้านเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปนั่งคุยกินเหล้ากับเพื่อนพอเพื่อนเมาเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่า รู้ไหมว่านุ่นน่ะตายยังไง ปรากฏว่าเพื่อนน่ะเล่าให้ฟังประมาณว่ามีเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ
อืม
แอบมาแอบปีนบ้านนุ่นตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้านตอนยายไปวัด แล้วก็แอบไปข่มขืนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เสร็จแล้วนุ่นก็เลยแบบน่าจะเป็นตอนเดียวกับที่นุ่นไปยืนร้องไห้กับนิกตอนแรกอะคือแบบเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรแล้วก็ผูกคอตายแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าไอ้เพื่อนคนนั้นอะที่แอบไปทำอะไรนุ่นน่ะก็ฝันเห็นนุ่น
อืม
ตลอดเลยแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสักเจ็ดวันไอ้คนเนี้ยก็ไปผูกคอตายที่เดียวกับที่นุ่นผูกคอตายอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือเขาสันนิษฐานว่าไอ้คนเนี้ยทำหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่อยากจะว่ากล่าวอะไรเพราะมันเรื่องมันแล้วไปแล้วก็คนก็ตายไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับนุ่นตามมาแก้แค้นอะไรประมาณเนี้ยก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ฟังแล้วทั้งหดหู่แล้วก็ผีก็ค่อนข้างถ้าเรียกแบบภาษาไทยคือเฮี้ยนมากอะไรประมาณเนี้ยผีของนุ่นอะไรประมาณนี้คือตามฆ่าตามช่วยคนเหมือนในหนังเลยอะไรประมาณเนี้ยเขาเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้
อืม อืม ครับ ครับ ครับผมซึ่งในตรงตรงเนี้ยผมอะได้ฟังมาด้วยแบบโอ้แบบตอนหลอนก็หลอนจริงๆอย่างตอนที่เอ่อเจ้าของเขียงนาไปไปเห็นแล้วแบบ พอไปกอดศพแล้วก็ศพขาดกระจุย
อ่าใช่
ไส้ทะลักลงมาใส่ตัวไปหมดเลยนะครับจนแบบเป็นลมไปเลย
อืม โอ้โห
แต่ปรากฏว่าก็ตื่นมาอีกวันก็คือรู้ว่าเออศพเออคือเขาเสียชีวิตไปหลายวันแล้วนะครับทีเนี้ยมันเกิดประเด็นเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อผีทำให้เห็นตอนที่เขาตายหรือว่า เอ่อเรียกร้องความสนใจจากคนหรือว่าจริงๆแล้วเขาทำเพราะว่าเหมือนเป็นการทำซ้ำ กับเพราะมันเป็นการฆ่าตัวตายใช่ไหมฮะ หรือว่าอีกประเด็นหลายๆอย่างที่การผีเข้าสิง อ่าการที่มีคน เอ่อที่เหมือนจะเป็นฆาตกรแล้วไปฆ่าตัวตายตรงนั้นที่เดียวกันพวกเนี้ยมันเกิดหลายประเด็นที่ที่เราจะมาวิเคราะห์กันในเรื่องนี้นะครับคุณต้ามีประเด็นไหนที่อยากจะถามไหมฮะ
ผมว่ามีประเด็นวิเคราะห์ในเชิงขัดแย้ง
ครับ
ที่มันแบบว่าเออถ้าเป็นความจริงนี่มันก็โหดมากเลยนะครับ
อืม
เรื่องเอาน้ำเหลืองทาตาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ในความเป็นจริง นะเอสจะกล้าเอาน้ำเหลืองมาทาตาไหมในความเป็นจริงมันน้ำเหลืองนี่คล้ายๆน้ำเน่าเหมือนกันนะครับ
อืม
มันก็ต้องค่อนข้าง อันเนี้ยแปลกแปลกในในมุมมองของผมกับอีกเรื่องหนึ่งแต่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหมายถึงวิเคราะห์ตามอีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องลิ้นขาดเงี้ย โหในความเป็นจริงใครลิ้นขาดที่เถียงนาผมว่าไม่น่าจะรอดละเลือดน่าจะแบบกว่าจะรอดพ้นก็ น่าจะตายก่อน
อืม
ลิ้นขาดไม่รู้ว่าลิ้นแบบในแบบไหนกัดลิ้นฆ่าตัวตาย หรือว่าลิ้นปลายลิ้นขาดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ครับแต่ค่อนข้างแบบ
อืม
มันอาจจะความรู้สึกผมรู้สึกว่าโหมันมันเกินจริงไปนิดหนึ่งเรื่องพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าวิเคราะห์ตาม ความของอาจารย์รอบทิศอาจจะวิเคราะห์ในมุมเรื่องอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ครับ
ครับ ครับผม
ก็จริงๆ ไอ้เรื่องพวกนั้นอาจจะเป็นลักษณะเสริมขึ้นมาถ้าแต่ถ้าเกิดไปฟังเขาเล่าอ่ะมันดูค่อนข้างเรียวมากคือแบบลักษณะ
อืม
ครับ
การเล่าเสียงเขาอะไรประมาณคือเขาจะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวกว่าที่เราเล่าเยอะอันนี้คือสรุปมาสั้นๆถ้าต้าฟังอาจจะรู้สึกคล้อยตามได้มากขึ้นเห็นค่อนข้างเห็นภาพเลย
ครับ
แต่ที่ประเด็นอันเนี้ยอันนึงก็คือเรื่องของผีฆ่าตัวตายเพราะเราพูดกันบ่อย
ครับ
แล้วคนก็จะแบบเอ๊ะแล้วผีฆ่าตัวตายมันมันทุกข์มากนี่ทำไมมันยังเฮี้ยนขนาดนี้ล่ะมันมาช่วยคนมาอะไรได้ยังไงในขณะที่ ไอ้ผู้ชายคนที่ฆ่าตัวตายที่เดียวกันไม่เห็นมันเคยโผล่มาทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม
คือเราก็ต้องมองว่า
อืม
สองคนเนี้ยฆ่าตัวตายก็จริงแต่มันฆ่าตัวตายด้วยเคสที่ต่างกันอย่างนุ่นเนี่ยฆ่าตัวตายด้วยเหตุแบบเขาเศร้าใจที่แบบเขาโดนข่มขืนในขณะที่อีกคนน่ะฆ่าตัวตายด้วยความชั่วของตัวเองเพราะฉะนั้นน่ะไอ้คนนั้นน่ะคาดว่าเมื่อตายแล้วก็อาจจะลงนรกไปเลยหรือว่าแบบวนอยู่ตรงนั้นเลยคือมันไม่มีพลังงานของบุญน่ะแต่นุ่นเนี่ยโดยพื้นฐานเดิมเขาไม่ได้เป็นคนเลวอะไรอ่ะก็เป็นคนดีเป็นคนเฉยอะไรคนปกติเพราะฉะนั้น
อืม
เขามีพื้นฐานกำลังของเขาอยู่เพียงแต่ว่าเขาทุกข์มากช่วงตายมันเลยทำให้เขาวนแต่ทีเนี้ยไอ้ความวนของเขาตรงนั้นเนี่ย มันมีประเด็นในเรื่องของคนที่เข้าไปแทรกอย่างนิกที่เขาเข้าไปแล้วมันมีความรักกันอยู่มีอะไรกันอยู่บางทีมันก็ทำให้เขานึกถึงภาพเก่าๆเพราะเขาตายด้วยความผิดหวังความเศร้าอะไรพวกนี้ก็สามารถดึงเขาออกมาจากตรงนั้นได้
อืม
แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังคือกำลังมันมาจากบุญเดิมของเขาที่เขาไม่ได้เคยไปฆ่าไปทำร้ายใครต่างกับอีกคนหนึ่งที่แบบไปทำร้ายคนอื่นมาอันนั้นมันไม่มีกำลังมันก็เฟลไปเลยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้วิญญาณของนุ่นเนี่ยออกไปตามที่ต่างๆได้แต่การที่วิญญาณของนุ่นไปช่วยใครเนี่ยก็จะเห็นว่า ไม่ได้ช่วยแบบในหนังที่แบบไปบีบคอเองมันต้องอาศัยร่างคนอย่างกรณีนี้คือเข้าไปสิงร่างน้องของนิกอะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะไปตบไอ้คนนั้นหรือไล่ให้คนนั้นตกใจไปอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็หรืออย่างตอนที่คนมาเจอที่เถียงนาก็จะเป็นลักษณะการซ้อนภาพตัวเองจากจุดเดิมที่ตัวเองตายให้เห็นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือจริงๆมันก็ถือว่ามีความค่อนข้างสมจริงพอสมควรตามตามหลักการของโลกวิญญาณว่าแบบไม่ได้เลยเถิดถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมในการวิเคราะห์เชิงโลกวิญญาณมีความเป็นไปได้เพราะผีฆ่าตัวตายไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องลงนรกหรือทุกคนจะต้องวนซ้ำอยู่ในที่เดิมอย่างของนุ่นเนี่ย
ครับ อืม
จริงๆเขาก็วนซ้ำอยู่ในที่เดิมนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เจอจะเจอที่เถียงนา
อืม
แต่เหมือนกับว่านุ่นวนตรงนั้น ก็จริงคือเขาไปจากตรงนั้นไม่ได้แต่ถึงเวลาที่มีคนมาขอความช่วยเหลืออย่างเช่นน้องร้องว่าช่วยด้วยอะไรประมาณนี้ ด้วยกำลังบุญของเขาเก่าที่มีแล้วบวกกับความผูกพันที่เคยสนิทกับน้องอะไรเงี้ยมันดึงเขาออกมาจากตรงนั้นชั่วคราวได้เหมือนคนที่แบบถูกล่ามด้วยโซ่แต่มันก็ยังพอออกไปในระยะที่ช่วยคนได้จะต่างกับพวกคนที่ฆ่าตัวตายแบบโดดตึกด้วยความผิดหวังในความรักด้วยอะไรแบบนั้นอย่างเดียวส่วนใหญ่พวกนั้นจะจะวนแล้วออกไม่ได้แต่ในกรณีของนุ่นเนี่ยได้แล้ว
อืม
คาดว่าตัวนิกเองก็คงทำบุญอุทิศให้นุ่นอยู่ตลอดด้วยความรักความคิดถึงก็ทำให้เขามีกำลังมากขึ้นที่จะจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกัน
อืม นะครับ
ผมขอแทรกนิดนึงครับอย่างกรณีอย่างนุ่นเนี่ยการที่มามาช่วยคนอย่างนี้เขาได้บุญด้วยไหมครับ
อืม
มันมีการซ้อนได้แบบเออพัฒนาสมมุติมีคน
คือก็
เออเกิดอุบัติเหตุแถวๆนั้นเขายังสร้างบุญเพื่อปลดปล่อยตัวเองได้ไหมฮะ
คือการช่วยของเขาอะถามว่าได้บุญไหมก็ได้บ้างอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไร สู้เขารอการอนุโมทนาจากคนที่ทำสังฆทานทำบุญทำอะไรให้อันนั้นจะได้กำลังเร็วกว่าเพราะการช่วยตรงนี้มันเป็นการช่วยแล้วเราจะเห็นว่าการช่วยของนุ่นก็เป็นการช่วยแบบค่อนข้างจะโหดโหดพอสมควรคือไอ้
อืม
อืม
คนก็เล่นเอาสลิ้นขาดเลยอะไรประมาณนี้มันก็เป็นบุญกับกรรมเจือกันด้วยความแค้นอะไรประมาณนี้ต้องได้บุญบ้างแต่ว่าเจือด้วยด้วยกรรมด้วยเพราะ
อ๋อครับ
อืม
ฉะนั้นคือถ้าเขารออนุโมทนารออะไรเงี้ยจะช่วยได้มากกว่าอ๋อแล้วอีกอันหนึ่งที่ ที่น่าจะเป็นตัวช่วยให้เขาได้ดีคือคุณยายของนุ่นคุณยายของนุ่นเนี่ยชอบไปวัด
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
พอนุ่นไม่อยู่แล้วคาดว่าคุณยายนี่แหละน่าจะเป็นคนที่คอยอุทิศบุญกุศลไปให้แล้วพอ ตอนสุดท้ายที่นิกรับนุ่นกลับมาบ้านที่นุ่นไม่ปรากฏตัวอีกเป็นไปได้ว่านุ่นก็คงจะคอยอยู่ดูแลยายคอยรับบุญกับคุณยายไปวัดกับคุณยายอะไรประมาณนี้ทำให้เขาสามารถที่จะหลุดพ้นตัวเองออกมาได้ก็ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม
แต่จริงๆไอ้เรื่องเนี้ยอันหนึ่งที่ควรจะต้องมองเป็นอุทาหรณ์เลยคือเรื่องความอันตรายของ ผู้หญิง
ครับ
ซึ่งแบบฟังแล้วมันโอ้โหมันมันซ้อนข่มขืนแล้วก็มาซ้อนข่มขืนอีกทีนึงอีกคือสังคมมันค่อนข้างมีความอันตรายมากพอสมควรเพราะฉะนั้นใครที่ฟังที่อาจจะเป็นผู้หญิงหรือมีลูกสาวหรือมีอะไรต่างๆก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าไปเชื่อใจใครมากจนเกินไปเพราะในยุคสมัยนี้ มันค่อนข้างมีความสุ่มเสี่ยงค่อนข้างเยอะต้องใช้ความคิดพิจารณาคิดยาวๆให้ดีอย่าไปคิดสั้นๆเพราะเราอาจจะไม่โชคดีเหมือนน้องของนิกอาจจะไม่มีผีมาช่วยเราอาจจะกลายเป็นผีเป็นอยู่ตรงนั้นแทนอันนี้ก็ต้องระวังพอสมควร
นะครับ
ครับคือผมสนใจเอ้ประเด็นเมื่อกี้ฮะที่บอกว่าคนไปฆ่าตัวตายที่ต้นไม้ต้นเนี้ย ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะสถานที่เนี่ยจริงๆมันเป็นสถานที่เฮี้ยน หรือว่าเวลามีคนมาทำกิจกรรมฆ่าตัวตายหรืออะไรก็ตามอ่ะมันก็เลยเกิดกลายเป็นสถานที่เนี่ยค่อยมาเฮี้ยนสองประเด็นนะฮะอันแรกคือเอ่อสถานที่เนี้ยมันสถานที่เฮี้ยนคนมักจะแบบถูก เหตุการณ์อะไรแปลกๆกับอีกกรณีหนึ่งคือ เมื่อมีคนฆ่าตัวตายแล้วก็เลยดึงคนมาถมไปเรื่อยๆทำให้สถานที่นี้กลายเป็นสิ่งที่เฮี้ยนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอันหลังมากกว่า
เป็นประเด็นไหนดีครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอันหลังมากกว่าคือเหมือนพวกโค้งร้อยศพอะพอตายคนนึงมันก็มีพลังงานไม่ดีมันก็ดึงอีกคนมาตายสะสมไปเรื่อยๆแต่สถานที่เฮี้ยนก็มีอาจจะเป็นแบบสถานที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเป็นช่วงมิติ
ครับ
ของแบบเมืองลับแลเมืองอะไรพวกอย่างนั้นหรือว่าที่แบบมียักษ์ดูแลมีเปรตดูแลลักษณะนั้นก็มีแต่ส่วนใหญ่พวกนั้นเราจะเจอยากส่วนใหญ่จะไปเจอลักษณะแบบหลังมากกว่าที่แบบ
ครับ
คนไปสร้างอะไรไม่ดีทับถมกันตรงนั้นมากกว่า
อืม
อืมเป็นพลังงานลบอะไรที่ดึงดึงไปฮวงจุ้ยอะไรก็ครับ
อ่ะที่ทับถมกันไปเรื่อยๆใช่
อืมครับผมนะฮะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ใครที่อยากจะฟังเอาความสนุกเอาความหลอนนะครับก็แนะนำไปฟังได้ที่ The Ghost Radio นะครับส่วนใครที่ฟังเรื่องไหนแล้วแบบเฮ้ยเกิดประเด็นอยากรู้ว่าถ้าเจอผีแบบนี้หรือว่ามีสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกันแบบนี้เราจะ ทำตัวยังไงนะครับบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าในวันหนึ่งเราจะไปเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราได้มาฟังเราอาจจะวิเคราะห์กันได้เสร็จแล้วก็ถ้าเจอจริงอาจจะได้ลองใช้วิธีอย่างที่เราแนะนำกันดูนะครับว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับแนะนำมาได้นะครับใครที่ฟังเรื่องไหนมาก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับที่คลิปนี้หรือว่าทางแฟนเพจของพวกเราก็ได้นะครับ ทางช่อง YouTube นี่ก็จะเป็นตอนใหม่ๆทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วก็วันเสาร์สามทุ่มโดยประมาณก็คุยกับอาจารย์รอบทิศสดๆที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับและมีการรีรันเทปอีกครั้งหนึ่งทางช่อง YouTube นะครับทุกวันพุธสองทุ่มครึ่งโดยประมาณแล้วก็มีตอน สั้นๆมาสลับสับเปลี่ยนกันไปให้ได้ดูกันนะครับสำหรับคำถามสั้นๆจากทางบ้านนะครับ เร็วๆนี้อาจจะมี การมีตติ้งพบปะสังสรรค์กันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับแฟนรายการเรานะครับยังไงรอติดตามกันได้นะครับ ว่าจะเป็นช่วงไหนยังไงเพราะว่าหลายหลายปีแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้เจอกันสำหรับตอนนี้แฟนเพจจากตอนนั้นอยู่ประมาณหลัก พันนะครับ ตอนนี้หลักหมื่นแล้วก็จากคนติดตามใน YouTube หลักพันตอนนี้เป็นแสนแล้วนะครับไว้เจอกันนะครับขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราทั้งสามคนทุกช่องทางนะครับ สำหรับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ